ข้าวเหรอลูก ฮะ ไม่กินข้าวเหรอลูกโอ้ย วันนี้ยังไม่ขึ้นหลังคา มันร้อนใช่ไหมลูกเลยยังไม่ขึ้นหลังคานี่โอ้ยทุ่มหนึ่งแล้ว ไม่ไปกินทูน่าเหรอลูก เป็นอะไรมันร้อนเหรอ เอาไหมนี่เอาไหมนี่อ่ะเอาแม่เอาข้าวมาให้หนูกินไหม โอ้โหนอนอยู่ข้างบ้านทุกคน ปกติ ถ้าวันนี้มันอากาศมันร้อนมากอะเนาะดัชนีความร้อนที่พัทยาไอ้ที่ชลบุรีเนี่ย มัน50กว่า เออ แล้ววันนี้มันร้อนอะน้องก็เลยคงยังจะไม่ขึ้นหลังคาเพราะว่าหลังคาก็คงเก็บความร้อนอยู่นะ นอนก็บางทีกลางวันนางก็จะมานอนอย่างเงี้ยกลางคืนน้องก็จะมานอนอย่างเงี้ยถ้าเย็นๆหน่อยน้องถึงจะขึ้นหลังคาเนาะถึงจะปีนขึ้นหลังคาก็คือไต่ตรงกำแพงบ้านนี่แหละปีน เนี่ย แล้ววันนี้ มันร้อนมากอะลูกอ่ะกินอ่ะกินอ่ะ แม่ไม่เห็นหนูกินทูน่าเลย อ่ะลูกไม่กินทูน่าเหรอลูก กินอะไรล่ะคะ เอาลูกนะ โอ้ยนอนอยู่นี่เหรอลูกรอเหรอลูก กินไหมเนี่ย น้ำตาล น้ำตาลลูก น้ำตาลสวยๆกินหน่อยเร็ว โอ้ยลุกขึ้นมากินดีๆลูกลุกขึ้นมากินดีๆเร็วเร็วเร็วลุกขึ้นมากินดีๆลุกขึ้นมากินดีๆลุกขึ้นมากินดีๆค่ะมันเป็นอะไรอะลูกมันกินข้าวไม่อร่อยแล้วอากาศมันร้อน โอ้ยทูน่าก็กินไม่อร่อยแล้วลูกอ่ะกินก่อนกินอาหารเม็ดก่อน เออ อากาศมันร้อนมากอะเนาะน้องก็คงแบบ เนี่ยปกติถ้าไม่ร้อนขนาดเนี้ยจะขึ้นมาอยู่บนหลังคาแล้ว อ่ะปล่อยให้น้องกินเนาะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะมาเรียกแต่เช้าอีก มันจะมาเรียกแม่แง้ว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 แต่เช้าอีกอ่ะกินเลยค่ะ กินอะไรให้แม่ลูบหัวหน่อยได้ไหมคะโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่ลูบไม่ลูบอ่ะกินเลยค่ะกินเลยกินเลยปล่อยน้องกินดีกว่าจ้ะ